นี่ก็ มิชลิน เอ้ย ไม่ใช่ ทำขาใส่ ช้างครับ ช้าง นี่ก็ซื้อมาจากร้านพี่สอนนะครับ สามตัว พร้อมกับเปลี่ยนยางครับ ร้านพี่สอน สระบุรีนะครับ สอนการยาง นี่ครับ ได้มาแล้วสามตัวครับ นี่ช้าง คนอื่นเขาใส่มิชลินกัน เฮ็ดดีจังบักสัง ก็ตัวนี้แต่ก่อนมันเป็นเหล็ก ตัวไหนนอ นี่ครับเหล็กขามันอยู่นี่ นี่ครับ แต่ก่อนมันก็จะเป็นเหล็กน็อตเบอร์ 10 นะครับ เป็นอย่างนี้ นี่ครับ เป็นน็อตเบอร์ 10 ขันเข้าไปนะครับ ขันเข้าไป เนี่ยไปจนสุดเกลียวนู่นแหละนะครับ ขันไปจนสุดเกลียว แต่ตัวนี้ พี่ศักดิ์แกเปลี่ยนให้ครับ นี่ครับ ก็ปาดตรงนี้ออก ปาดเนี่ย ตัวเนี้ย ปาดออกครับ ปาดออกเสร็จแล้วก็ ปาดอีกฝั่งหนึ่งออก แล้วก็มาเชื่อม เอ้ย ฝั่งหนึ่งมันเป็นหัวน็อตอยู่แล้ว แกก็ถอดน็อตตรงนี้ออก ถอดออกเสร็จปุ๊บแล้วแกก็เชื่อมครับ เชื่อม เอาเป็น ว่าเอาเท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณ เกลียวหน่อยๆก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่นี่ก็เกินเกลียวนิดนึง นิดเดียว นี่ครับ เกลียวเดิมมัน ก็ลองเอาไปทำตามดูก็ได้ ดึเตลิดนิดนึง ไม่รู้อะ ไม่มีตลับเมตรวัดนะ เตลิดมานิดนึง ก็เป็นสเตนเลส แล้วก็เชื่อม เชื่อม แล้วก็ทำขา อันนี้หายไปหนึ่ง แกก็ดัดแปลงให้บัดนี้ นี่ครับ นี่ก็ดัดแปลงเหมือนกัน ตัวยูครับ ตัวยูดัดแปลง ใส่ๆไปงั้นเลยครับ นี่ครับ ขลังอยู่ที่จิต ฤทธิ์อยู่ที่ใจ ศิษย์หลวงตาแก่น ยื้อ เมือง <laughs> ช่าง นี่รถหลวงตานะนี่ รถหลวงตา ติ๊กเกอร์ก็ใกล้จะมาแล้วครับ อ๋อ เออ เชื่อมเลย ตัดก่อน ตัดแล้วใส่หมวก งานด่วนครับ งานด่วน นี่ก็มาเชื่อมขาหลุดครับ ขาไฟ ขาลำโพงหลุด มาเชื่อม มาเชื่อม นี่ก็มีทั้งท่อรถไถนะครับ ท่อรถไถ นี่ อันนี้ท่อรถไถเอาไปสวมได้เลย นี่ครับ ไม่ต้องบากไม่ต้องอะไรเลย อยากจะใส่ท่อใหญ่แบบไหนขนาดไหนขยายได้หมดนี่ นี่ ขยาย จากเล็กแล้วก็ขยายเป็นใหญ่ ใหญ่เป็นใหญ่ก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ปลายรถไถนะครับ นี่ 3 นิ้ว นี่ครับ ใครอยากได้แต่ตรงนี้ก็ได้ นี่ ท่อ นี่ก็คอรถ นี่ก็ปลายท่อ นี่ครับ แล้วก็นี่ปลายท่อรถไถ ไทเท นี่ครับ 3 นิ้ว 4 นิ้ว แล้วแต่ชอบ แต่ของผมเป็น 4 นิ้วครับ นี่ครับ แล้วก็ท่อพัก แล้วก็ท่อปราดครับ ท่อปราด ถ้าเขตสุรินทร์ สุรินทร์เขาเรียกว่าท่อปราดนะครับ ใช่ไหมพี่ศักดิ์ นี่ท่อปราดใช่ไหม <laughs> เขตสุรินทร์เขาเรียกท่อปราด มันจะออกปราด มีเยอะครับ นี่ก็ 3 นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็น 4 นิ้วครับ นี่ ตัวนี้ 4 นิ้ว นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อยู่ที่นี่ก็สั่งได้นะครับ สั่งได้ สั่งปลายท่อ สั่ง แต่ถามว่าลั่นไหม ลั่นนะครับ ของพี่ศักดิ์ดั้งเดิมเลยนะครับ ศักดิ์เฮดเดอร์ ผมก็ทุกวันนี้ก็ทำที่นี่บ้าง ทำช่างเก่งบ้าง ช่างเจบ้างครับ อยู่ตรงไหนใกล้ไกล ตรงไหนก็ไปตรงนั้นครับ แต่ตัวนี้ผมก็เอามาหุ้มที่นี่แหละครับ ตัวนี้เอามาหุ้มเป็นไส้เกลียวนะครับ เป็นไส้เกลียว ท่อปราด ก็ไม่มีอะไรมากมาย รถคันนี้ นี่เรียกว่าเบาะนะครับ เบาะก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวโหลด นี่ตัวโหลดต่ำๆเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้เป็นสายเป่าลมครับ ตัวนี้ นี่ FC ว่าพอไหม มันพอนะ เป่าลมเนี่ย สบายๆเลย เนี่ย สายลมได้สบายๆเลย ซื้อ 6 มิลมาแล้วก็ใส่เกลียวดัดแปลงเอานะครับ ดัดแปลงเอา ก็ไม่มีอะไรมากมาย นี่ก็รกแล้วครับ รกแล้วนี่ก็เบาะ สวยครับ เบาะตัวนี้นั่งสบายนะครับ การันตีนะครับ นั่งสบาย สั่งกับก้าวอะไหล่แต่งได้เลย พร้อมขานะครับ เอาไปติดตั้งตรงรุ่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เอาไปถึงก็ติดตั้งใส่ได้เลยครับ ใส่น็อต ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องอะไร มาถึงก็ใส่น็อตขันน็อตขันน็อตเข้า แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น power นะครับ power ตัวนี้ก็จะเป็นขับ sub หนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะเป็น mid low หนึ่งตัว mid low จะยาวหน่อยนะครับ mid low นะครับ mid low mid low อยู่นี่ครับ mid low ก็ mid low แล้วก็ mid high นะครับ mid high mid high ก็จะอยู่นี่ อยู่ในหลืบนี่ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลาง กลางหน้า อันนี้ก็ในรถ ในรถนะครับ ตัวนี้ในรถสี่ตัวนะครับ ทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็มีพัดลม เจ้าพัดลมทรงพลังอยู่ข้างในนี้ครับ นี่ครับ พัดลม นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จ ไดชาร์จอยู่ตรงนี้ แล้วก็แบต นี่ครับ แบต แบตอยู่นี่ลูกหนึ่ง แบตนี่ต้องใช้เชือกนะครับ ใช้เชือกผูกเอา รุ่นเชือกผูกก่อน แบตก็ช่างนี่แหละทำให้ เปลี่ยนที่ใหม่แล้ว ย้ายออกมาข้างนอก แตกเอาก็พอ ช็อตด้วยนะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย อยากรู้ตรงไหน อยากเห็นตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ sub sub 12 ยิงลงพื้นครับ ยิงลงพื้น ใครอยากได้ <coughs> สอบถามได้นะครับ โทรมาปรึกษากันก็ได้ ถ้าใครอยากเล่นเครื่องเสียงนะครับ เนี่ย ชุดนี้คือเราเปิดข้างนอกได้ฟังสบายนะครับ ก็อยู่ที่เราจะจัดชุดไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ จะเอาแบบไหนยังไงนะครับ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็มารีวิว นี่ก็โหดเกินนะรถคันเนี้ย นี่ก็ขอบคุณนะครับ พี่สอนนะครับ สอนการยางนะครับ ซื้อยางด้วยแล้วก็ซื้อตุ๊กตามีราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษนะ ขายนะ แต่ว่าราคาพิเศษ สอนการยางสระบุรีนั่นแหละเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย สวัสดีครับ